อ่าทุกคน นกอยู่เขตถนนล้านช้าง เต็มเลยจับหลังคาเนาะ จับหลังคาแล้วก็อยู่ตามต้นไม้ ยามแลงมาก็หลายเลย โอดอีดโอดอีดอยู่ทุกคน โอเคหลายเนาะ อืม นก เสียงนกอยู่ที่ถนนล้านช้าง เป็นบรรยากาศในยามแลงเนาะ เพิ่งทุกคนเต็มเลยอยู่ต้นไม้ต้นนั้นแห้งหลายเนาะ เห็นบ่เนาะ โอ้เข้ามาแล้ว เป็นพึ่งเป็นพึ่งเลยเนาะทุกคนนี่ โอ้หลายหลาย จอแจจอแจอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศสดอยู่ที่ถนนลานช้างเนาะเป็นบรรยากาศในยามแลงในยามแลงทุกคน เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้เบิ่ง เสียงนกฟังเสียงนกเสียงกา <laughs> ในยามค่ายแลงเนาะ โอ้จับอยู่หลังคาตัวนี้เต็มเลย ไปส้นพวกนั้นจะเป็นประตูไซเนาะ บรรยากาศทุกคน รถสัญจรไปมาก็หลายอยู่ ก็หลายเนาะนกนี่ทุกคน จอเจจอเจอยู่ อ๋อสำหรับที่นี่ประมาณนี้ทุกคนขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคน สบายดี